เห็ดยูคาที่เดิมครับ นี่ นี่ นี่กำลังขึ้นนี่ครับ นี่ นี่ ลักษณะเหมือนขึ้นตามราก ขึ้นมาตามฮากมันเลย เห็นบ่ นี่ น้อยๆ นี่ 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 แสดงว่ามันมาตามฮาก ฮากต้นยูคา เหมือนกับไอ้ อะไรนะ เห็ดระโงกนะครับ ที่มันขึ้นตามฮากยางนานั่นน่ะ นี่ นี่ครับ เห็นบ่ นี่ อันนี้เป็นร่องผมขุดเชื่อมต่อสระใหญ่กับสระน้อยด้วยครับ นี่ นี่ นี่เห็นไหม สระน้อย แต่ฝั่งนี้ต้นยูคาใหญ่เหมือนกัน ยังไม่ขึ้นดูเลย มีบ่ นี่ครับ เอ้ย พอได้แกงอีกแล้ว